ใบสะเดานะครับก็มีอยู่ตามท้องถิ่นเราก็นำมาทำให้เกิดประโยชน์โดยการที่เรานำมาทำเป็นน้ำหมักไล่แมลงเป็นการประหยัดลดต้นทุนในการซื้อยาฆ่าแมลงวิธีทำนะครับเราก็ทำการสับใบสะเดาเราก็ทำการเติมกากน้ำตาลลงไปทำการเติมน้ำให้พอท่วมใบสะเดานะครับคลุกเคล้าให้กากน้ำตาลละลายนะครับใช้เวลาหมักประมาณสิบห้าวันขึ้นไปควรที่จะเปิดฝาคนนะครับวันละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้น้ำหมักเป็นเร็วตัวอย่างน้ำหมักไล่แมลงจากใบสะเดาที่เป็นแล้วนะครับการนำไปใช้งานเราก็ใช้น้ำหมักไล่แมลงจากใบสะเดาหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งฟอกกี้จากนั้นนะครับเราก็มาทำการฉีดมะนาวตัวนี้นะครับเป็นสารอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้สำหรับน้ำหมักไล่แมลงจากใบสะเดาสูตรนี้ทดลองใช้แล้วรับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิเวกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักไล่แมลงจากใบสะเดาครับ เนื่องจากใบสะเดานะครับเป็นพืชที่หาง่ายนะครับแล้วก็มีอยู่ตามท้องถิ่นแล้วก็มีจำนวนมากเราก็นำเอาวัสดุที่อยู่รอบตัวเรานำมาทำให้เกิดประโยชน์โดยการที่เรานำมาทำเป็นน้ำหมักไล่แมลงคุณสมบัติของใบสะเดานะครับเนื่องจากใบสะเดามีรสขมมีกลิ่นที่แมลงไม่มารบกวนเราจึงได้นำเอาใบสะเดานะครับมาทำเป็นน้ำหมักครับ ประโยชน์ของน้ำหมักตัวนี้นะครับก็คือเป็นสารอินทรีย์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เป็นการประหยัดลดต้นทุนในการซื้อยาฆ่าแมลงน้ำหมักตัวนี้สามารถไล่แมลงได้กับบางชนิดเช่นแมลงปีกแข็งแมลงเต่าทองครับรวมไปจนถึงเพี้ยหรือว่าแมลงปากดูดบางชนิดครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีใบสะเดากากน้ำตาลก็มีดแล้วก็เขียงภาชนะหมักพร้อมฝาปิดก็มีน้ำเปล่าด้วยครับ วันนี้เราใช้ใบสะเดาหนึ่งกิโลกรัมนะครับกากน้ำตาลสองขีดน้ำเปล่าใช้สำหรับพอท่วมใบสะเดานะครับ วิธีทำนะครับเราก็ทำการสับใบสะเดานะครับไม่ต้องเอาละเอียดมากนะครับ หลังจากที่เราทำการสับเสร็จนะครับเราก็นำมาใส่ภาชนะหมักนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่กากน้ำตาลครับเติมกากน้ำตาลลงไป เสร็จแล้วนะครับทำการเติมน้ำนะครับน้ำนี้นะครับให้พอท่วมใบสะเดานะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้านะครับให้กากน้ำตาลละลายนะครับ หลังจากที่เราผสมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการปิดฝานะครับ การดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาหมักประมาณสิบห้าวันขึ้นไปหรือว่าใช้หมักนานกว่านั้นก็ได้เราก็สามารถนำไปใช้ได้ครับเราควรที่จะเปิดฝาคนนะครับวันละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้น้ำหมักเป็นเร็วสูตรนี้นะครับสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานนะครับหรือว่าใช้จนกว่าที่มันจะหมดและส่วนที่เป็นกากก็สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้ครับ การนำไปใช้งานนะครับเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับนำไปฉีดพ่นพืชผักโดยในอัตราที่น้ำหมักใบสะเดาหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรทำการฉีดพ่นช่วงเย็นนะครับช่วงที่แมลงเขากำลังออกหากิน เราควรที่จะทำการฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งข้อควรระวังนะครับเราไม่ควรที่จะไปฉีดพ่นพืชที่เรารับประทานใบเพราะมันอาจจะทำให้รสชาติของพืชนั้นเปลี่ยนไปนะครับเนื่องจากน้ำหมักใบสะเดามีรสขมสูตรนี้นะครับใช้กับพืชได้เกือบทุกชนิดพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลพวกนี้นะครับ นี่ก็คือนะครับตัวอย่างน้ำหมักและแมลงจากใบสะเดาที่เป็นแล้วนะครับที่ทำการหมักไปแล้วมากกว่าสิบห้าวันก็จะมีในลักษณะนี้แล้วก็ขี้ขาวนะครับก็คือขี้ของจุลินทรีย์นะครับหรือว่าฮิวมัสกลิ่นของมันก็จะออกเป็นกลิ่นใบสะเดาออกเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการนำไปใช้งานนะครับถ้าเราใช้ในอัตราที่ไม่เยอะหรือว่าใช้หนึ่งฟอกกี้นะครับเราก็ใช้น้ำหมักไล่แมลงจากใบสะเดาหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งฟอกกี้นะครับ ทำการปิดฝานะครับ เขย่านิดนึงครับเพื่อให้น้ำหมักเข้ากัน จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการฉีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดับนะครับจะเป็นบอนสีครับ หรือว่าเราจะนำมาฉีดมะนาวนะครับมะนาวก็ได้นะครับ ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการทำน้ำหมักไล่แมลงจากใบสะเดานะครับเป็นวิธีการทำที่ง่ายเนื่องจากวัสดุก็มีอยู่ตามท้องถิ่นครับแล้วก็ใบสะเดานะครับก็หาได้ง่ายเราก็นำมาทำน้ำหมักเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการทำการเกษตรลดต้นทุนในการใช้ยาฆ่าแมลงอีกทั้งน้ำหมักตัวนี้นะครับเป็นสารอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เราก็สามารถทำแล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้นานสำหรับน้ำหมักไล่แมลงจากใบสะเดาสูตรนี้ทดลองใช้แล้วรับรองได้ผลดีครับ